สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ออกไปเดินด้วยกันนะคะ วันนี้วันจันทร์วันที่หกค่ะเพื่อนๆหกตุลาคมเดือนหน้าแล้วก็บินกลับไทย โอ้ยเด็กหน่อย มาเสียงดังแท้ แสดงว่ายังออกข้างนอกบ่ได้เด้นี่ เพื่อนนะพี่น้อง อุ้ยเด็กมันเดิน
พ่อบอกให้น้องปิดประตูทำไมแม่ไม่ปิดประตูน้องไปพูดกับเลียสอยู่
ไปทางไหนก่อนนะ เพื่อนเห่าไรดำเอ้ย เพื่อนรุ่นน้อง เชอะแชะมืออื่นฝนน่ะสิบ่ตกดอกพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ หยุดบ้างตกบ้างมดมือพี่น้องเอ้ย สระว่ายน้ำยังไม่ปิดไฟเลยค่ะเพื่อน ร้านใหม่ เขามาขายร้านเล็กๆข้างๆสระน้ำนี่ ขายขายเหมือนคล้ายๆเออ ขนมปังซับเวย์ค่ะเพื่อนขายแพงเหมือนกันนะ ขนมปังชิ้นหนึ่งพันห้าร้อย พันห้าร้อยโครน ยังมีคนทำงานอยู่เลย เขารับจ้างทำงานช่วงดึก หลังจากเด็กนักเรียนไปแล้วเขาก็ทำงานเนาะ อย่างนี้ก็ดีนะเพื่อน ทำตอนดึกๆแบบนี้ไม่มีใครไม่มีเด็กรบกวน ทำเสร็จแล้วกลับไปนอนมันก็โอเคอยู่นะ เก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ <coughs> ค่อยนี่ อิจฉาคนได้เฮ็ดงานเด้พี่น้องเพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ น้องอย่าก้มหน้าอย่างนั้นสิลูกเผื่อมีคนเดินทางโน้น หมาเหมือนี่จับให้ทันนะ ลมรู้สึกจะไม่ค่อยมีนะคะวันนี้ ช่วงเย็นดึกๆเนี่ย มันเหมือนมันจะนิ่งแล้วเนาะ ดวงจันทร์อยู่ไหนโอ้ดวงจันทร์อยู่ทั้งพุ่นพี่น้องเทิงหลอดไฟ มีก้อนเมฆบดบัง น้องอย่าไปเกาหัวสิ สะดือก้องเถอะน้องฟเลม สะดือ ก้องเถอะ วันนี้กินอาหารที่โรงเรียน
คันจริง
อร่อยไหม
ๆใช่
คืออะไร
มันเป็นจูสเต็กฟิชเกอร์กับ เอ่อโซซ่ากับ คาร์เตเบล
โอ้เด็กน้อยได้กินอาหารดีได้พี่น้อง
แล้วก็ตอนเบเกอร์อันนี้
แล้ววันไหนฮัมปอลกาลี่
แม่รู้ได้ไงคำของกันเลย
วันไหนอ่ะ
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็น้องเคยบอกแม่ไง
ก็ เออเบเกอร์นี้นั่นแหละ
เคยกิน หนึ่งอาทิตย์มีครั้งหนึ่งถูกไหม
เฮ้อ
หรือแล้วแต่ว่าจะได้กินอาทิตย์ไหน
ใช่แต่ได้ปลากินเยอะมาก
อืมสุดยอด ปลาเขา ส
no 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 ปลาไม่อร่อย
ปลาเขาสามารถตกเองได้เนาะ
เฮ้ยแม่ฝนตกนะ นิดเดียว
อืมมันกำลังมาอีกแล้วเนี่ย น้องเราเราเดินอ้อมเลยลูก
แม่รู้ไหม วันนี้ไวท์มาที่โรงเรียนเราแล้วก็เลือกข้าวให้เราหนึ่งเวก้า
ใครอ่ะ
ไวท์ที่ไปร้องเพลงที่ Eurovision สำหรับอิสลามอะ
เหรอ
เขามาร้องเพลงหมายถึงไม่ใช่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาร้องเพลงแต่เขามาเลือกว่าเราจะกินข้าวอะไร เวก้านี้
เริ่มมาทางนี้
แล้วเขาเรียกคำปรการา ยุคเฟชเกอร์กับอะไรก็ไม่รู้อะ
สักที
วันนี้น้องทำโพส
ยากหรือง่าย
ยาก
สอบไปแล้วลูกค่อย
ยากมาก แล้วน้องก็ลืมอันนึงสักสองไตแม่อะ
เออ
ใช่ ถ้าเกิดน้องได้น้อยแม่จะบอกอะไร
ไม่บอกอะไรหรอก
แล้วแล้วรู้ไหมแม่
แม่ก็รู้อยู่ว่ามันยาก
มันจะมี Naturfrei Proof มาอีกแล้วก็ Danska Proof
อืม
Danske อะ
อืม
Danish
ดันคือถ้าถ้าเขาบอกว่าสวัสดีเขาพูดว่ายังไงอย่างไอซ์แลนด์
ไม่รู้ลืมละ
อ้าวตายแล้ว <laughs> ลูกก่อยไปเรียนเดนมาร์กพี่น้องนะ ลูกไส้ก่อยเศร้านะ
แล้วน้องจะไปทำได้ได้ไงเนี่ย ยิ่ง Naturfrei Proof น้องยิ่งทำไม่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ก็ยากแล้วเนี่ย
สตุมามาพลเฮมดูนะ เมื่อวานนี่อัพโหลดคลิปลงสองช่อง อัพแต่คลิปสั้นนะพี่น้องโอ้ยจนเมื่อยหมด ก็เลยแบบว่าเออจังไดกะ พอได้ยืดไปจักหน่อยนึงเพราะว่าข่อยก็ต้องโหลดคลิปช่องหลักข่อยนำเนาะ
กี่นาทีละ กี่นาทีแล้ว กี่นาทีละ
เออ หกนาทีลูก
อีกกี่วิ จะเจ็ดนาที
สี่สิบ
อีกสี่สิบวิ
อืม
อืม
ฝนตกมาอีกแล้ว
จากไอซ์แลนด์ไปเดนมาร์กจากเดนมาร์กไปไทย
อืม
มันชื่อว่าอะไรอะสวรรณภูมิอะไรนะ airport
airport ที่ไทยอะเหรอ
ใช่มันชื่อสวรรณ
สุวรรณสุวรรณภูมิ
สุวรรณ สุวรรณภูมิ
airport
airport
ถ้าเดนมาร์กก็จะโคเปนเฮเกน
อืมรู้แล้ว
สะดุมามาเลยก็ต้อง
เคเป็นเฮ
สะดุ ไปกินอะไรอีกแล้วโอ้ย
เกน เราเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโคเป็นเฮเกนเหรอ
ดึงดึงมาแล้ว นี่ละพี่น้องเอ้ยยางอยู่จังสี่ละทูมือทูขึ้น
เจ็ดนาทีแล้วเหรอ
ได้เจ็ดนาทีแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ
อะไรอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆ
บอล
ฝนตกอยู่อย่างนี้ค่ะกลางคืน ตอนเช้าก็ต้องตื่นขึ้นมาเรียกลูกแล้วแต่ก็แต่ละคนกว่าจะตื่นขึ้นมาได้นะเพื่อนๆเอ้ย อืม อยากอยากนอนสาแต่ตื่นสาพี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่ายหลาย กันนอนสาตื่นไวมันไข้เด้ เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆโชคดีไม่ใช่มีความสุขทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีมีแห้งเมื่อฝนตกเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง หมากับบ่ขี่จักเทียบอ่ะนี่
โอ้ย มาก
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย